เอาให้สีให้เผ็ด
ต้มยำอมรินทร์ครับวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้แขกรับเชิญของเราเด็ดมาก
เพราะว่าเป็นอดีต sexy star ตัวแม่ที่ตอนนี้เธอกลับมาทวงบัลลังก์คืน
พบกับเธอเลยฮะ
มาเลยค่ะ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คนนี้นะ
ก็ไม่ใช่อะสิใครบอกว่าฉันล่ะฉันพาเขามาพบกับเธอเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
แอน อังคณาทิมดี
โอ้โห
ฉันจะกลับมาทวงบัลลังก์ของฉันคืน
สวยอย่างเงี้ย ไม่ได้
อ่ะเราจะมาอัปเดตชีวิตของผู้หญิงคนนี้ที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ของเธอคืนในต้มยำอมรินทร์ครับ
และพร้อมด้วยเชฟระดับโรงแรม ห้า ดาวที่ผันตัวมาเปิดร้านของตัวเองสู้โควิดในช่วงนี้นั่นก็คือ Chef Jack Steak and More อย่าลืมติดตามในต้มยำอมรินทร์ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์